ครับ มันจะมีตัวใหม่มาด้วยนะครับ ชื่อว่าโอไลทีเร็กซ์นะครับผม สามารถถอดตรงนี้ได้ครับ นี่ถอดมาได้เลยครับ เห็นปุ่มตรงนี้ไหม ตรงนี้มันก็จะกดได้นะครับ นี่อย่างนี้เลยครับ ก็ปึ๊บ ตรงนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เลย อย่างนี้เลยครับ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็มาเป็นอย่างนี้เลย ก็สามารถเอามาเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่เลยครับ ก็จะเป็นได้อย่างนี้ครับผม แล้วก็เอานี้อย่างนี้ครับ แล้วก็เอานิ้วใส่เลยนะครับ นี่คือสี่เหลี่ยม สองเหลี่ยม เสร็จแล้วครับ มันก็จะได้อย่างนี้ครับ ต่อไปมาแปลงร่างตัวใหญ่กันนะครับ มาดูกัน ทำอย่างนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็เอาดีใส่เข้าไป จึ๊บ ก็ใส่เข้าไป จึ๊บ ก็เอานี้ใส่เข้าไป จึ๊บ เอานี้ใส่เข้าไป จึ๊บ อย่างนี้เลยครับ ก็เอานี้ใส่เข้าไป ปึ๊บ ก็นี้ จึ๊บ นี่เลย เดี๋ยวจะหันให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ดาเดน ถ้าใครอยากคอมเมนต์ สามารถกดได้เลยครับ ริวเรนเจอร์ โอไลทีเร็กซ์นะครับ นั่นจะมีหลายตัวมากเลยนะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อกำลังใจให้เล็กด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวละครหลายเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีหลายเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็กดแชร์กด subscribe ก็กดได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ bye ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รอแป๊บนึงขอใส่ก่อนนะครับ ขอใส่ก่อน ขอใส่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะสำหรับคลิปนี้ bye ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย